สวัสดีทุกคน Social เที่ยวทริปวันนี้ไปเที่ยวหัวหินกันดีกว่า กับที่พักคืนละไม่ถึง 1,000 บาท นี่เลยจ้า The Hideaway Resort หัวหิน The Hideaway Resort หัวหินนะครับ ตั้งอยู่ที่หัวหินซอย 9 นะ ที่นี่นะต้องบอกเลยว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบการพักผ่อนแบบเงียบสงบ ไม่วุ่นวาย บริเวณพื้นที่ของรีสอร์ทเขานะก็คือเรียบง่ายสบายๆเลยทุกคน แต่ที่ชอบมากๆเลยก็ต้องนี่เลยจ้าสระว่ายน้ำเขาใหญ่มาก คือดีมากจริงๆ บรรยากาศคือมันได้มากที่สำคัญคือห้องพักชั้นหนึ่งทุกห้องนะ สามารถลงเล่นน้ำได้จากห้องพักของตัวเองเลย นี่ดูสิทุกคนนี่คือที่พักคืนละไม่ถึงพันน่ะ คือมันดีจริงๆนะ บอกเลย นี่บรรยากาศก็คือแบบว่านอนแช่น้ำสบายๆไปเลยจ้า หรือจะเป็นมุมชิลๆสบายๆ นั่งทานกาแฟ นั่งทานขนม หรือจะนอนเปลตากลมก็ได้นะจ๊ะ เอาเป็นว่าจะมาพักผ่อนเป็นครอบครัวหรือมากับคนรู้ใจก็ได้หมดไม่ติด ทีนี้มาดูห้องพักกันดีกว่า เราได้ห้องพักชั้น2ส่วนตัวก็คือชอบ มาดูกันเลยนี่ทุกคนเปิดประตูห้องเข้ามาก็คือแบบ โอ้โห คือดีอ่ะ เฮ้ยดีหรูหราสะอาด feel แบบว่าห้องพักสไตล์ทางเหนือนิดๆนี่ดูสิ ทุกคนคือบอกเลยนะว่าแบบโอเคมาก อ่ะ ไปดูกันต่อที่ระเบียง เปิดม่านไปจ้า นี่ ระเบียงห้องพักก็คือวิวสระน้ำแล้วก็กว้างขวาง เขาจะมีโต๊ะให้นั่งทานอาหาร นั่งชมวิวสระน้ำนี่เขามีอ่างจากุชี่ แต่ว่าตอนนี้เห็นว่าปิดให้บริการอยู่ในแต่ละห้องนะ แต่เราก็คือมิสซี่จริงๆ เพราะว่าสระว่ายน้ำโอ้โห ฟินที่สุด แล้วคือแขกที่มาพักที่นี่นะ ก็คือพักแบบความเป็นส่วนตัวมากอะทุกคน อ่ะ ไปดูกันต่อที่ห้องน้ำอันนี้คือสำคัญ นี่จ้าห้องน้ำอ่ะ ปิดไฟเปิดไฟอ่ะมา นี่ห้องน้ำคือกว้างขวาง สะอาดไม่มีกลิ่นอับอะไรใดๆทั้งสิ้น ชอบมากห้องน้ำกว้างๆคือบางทีเคยไปพักมาหลายที่ก็จะแบบห้องน้ำเล็กๆ บางทีก็แบบอึดอัดใช่ไหมล่ะ จะอาบน้ำสบายๆ ปะได้เวลาไปลงสระกันดีกว่า เปิดประตูมาจากหน้าห้องก็จะแบบประมาณนี้ โล่งโปร่งสบาย ถึงแม้เราจะอยู่ชั้น2แต่ถ้าเราจะเล่นน้ำก็ไม่ยากสบายมาก ออกจากห้องมาปุ๊บ เดินลงบันไดไปจ้าก็คือลงสระเลยเหมือนกัน นี่เป็นยังไง คือชอบที่นี่มาก อันนี้คือพูดเลยนะ แล้วยิ่งอากาศแบบนี้อากาศประเทศไทย โอ้โห หนาวไม่ไหว หนาวสุด ฉันหลอกเล่น คือมันร้อนมากจริงๆ ก็คือลงน้ำแช่น้ำไปเลยจ้า นี่ ไปลงน้ำ จะแช่ให้ตัวเปื่อยกันเลยทีเดียว แต่ถ้าใครไม่อยากลงสระอยากไปลงทะเลไปเดินชายหาดชิลๆทางรีสอร์ทเขาก็มีจักรยานเนี่ยที่สามารถปั่นไปชายหาดได้เลยห่างแค่300 เมตรเองทุกคนคือใกล้มากบอกเลยอ่ะนี่บรรยากาศยามเย็นนะคือคลาสสิกสุดๆนี่เห็นไหมบอกแล้วคือเรียบง่ายสบายๆที่สำคัญพนักงานที่นี่นะน่ารักทุกคนดูแลต้อนรับอย่างอบอุ่น เอาเป็นว่าใครจะมาเที่ยวหัวหินแนะนำที่นี่เลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน และถ้าใครสนใจจะมากันเป็นหมู่คณะทางรีสอร์ทเขาก็ยินดีต้อนรับนะทุกคนและนี่เลยครับอย่างที่บอกว่าเขามีจักรยานเนี่ยที่ให้เราสามารถปั่นจักรยานไปชิลชายทะเลได้เลยห่างแค่300 เมตรเองสำหรับที่จอดรถก็ไม่ต้องกังวลเพียงพออย่างแน่นอนจ้า ไปเช้านี้เราก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นไปดูบรรยากาศยามเช้ากันดีกว่าอันนี้ก็คือมาจากที่พักแค่300 เมตรจริงๆทุกคนบรรยากาศเช้านี้คือสดชื่นมากๆไอเราก็ตั้งใจจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ตื่นไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นไม่รอฉันเลย แต่เห็นบรรยากาศเช้านี้แล้วก็โอ้ไม่เป็นไรปะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าจะพาไปชิลบรรยากาศยามเช้าที่ชายทะเลกันเลยจ้า